สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนยาและก็คุณพัชรประพลนะคะ
ครับ
รายการที่สารพันปัญหาของคนกรุงจะคลายทุกข์ได้ที่นี่ค่ะ
ครับก็มีหลากหลายข่าวนะครับในกรุงเทพมหานครที่มีมาให้ติดตามกันนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยนะฮะถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่สดๆเลยนะฮะเพิ่งออกมากับ
ค่ะ ค่ะ
ความคืบหน้านะครับกับการดำรงตำแหน่งของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรครับเพราะว่าวันที่ 10 มกราคม 2556 เนี่ยก็จะถือว่าครบวาระที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นนะฮะล่าสุดโฆษกกรุงเทพมหานครคุณวสันต์มีวงศ์เนี่ยก็ออกมาบอกว่า ก่อนหมดวาระการทำงานของผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับจะมีการเปิดผลงานช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงกฎหมายห้ามหาเสียงก่อนครบวาระก็คือภายในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการเปิดผลงานโค้งสุดท้ายในช่วงที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งมานะครับก็จะมีการเปิดผลงานทั้งเรื่องของการเดินเรือคลองแสนแสบการเซ็น
ค่ะ
MOU การประปานครหลวงการเปิดใช้รถไฟฟ้า BTS ส่วนต่อขยายสายตากสินบางหว่า 2 สถานี คือโพธินิมิตรและตลาดพลูซึ่งก็จะเปิดใช้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับรวมถึงการเปิดใช้โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนในส่วนแรกครับ
ค่ะแล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะว่าสำหรับแผนการเลือกตั้งหาเสียงนะกรณีพรรคประชาธิปัตย์เลือกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ลงสมัครผู้ว่ากทมอีกสมัยในส่วนงานกทมหากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ประกาศลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระก็จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน60วันอันนี้เป็นไปตามระเบียบเขาอยู่แล้วนะคะแต่หากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อยู่ในตำแหน่งจนครบเทอมก็จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน45วันซึ่งก็มีแนวโน้มนะคะทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ท่านก็จะอาจจะนะคะ
ครับ
ประกาศลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระเพียง1วันซึ่งตรงนี้เป็นไปตามระเบียบนะคะโดยในช่วงเวลานั้นก็คือวันที่9มกราคม 2556 ก็คือปีหน้านี้เพื่อจะได้มีเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่ภายในระยะเวลา60วันค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับวันที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะภายในวันที่ 10 ก็จะมีการแถลงนะฮะเรื่องของผลงานในช่วงที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรดำรงตำแหน่งเพราะว่าหลังจากวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดของการห้ามหาเสียงก่อนครบวาระก็คือ 60 วันจะไปครบวาระในวันที่ 10 มกราคมปี 56
ใช่ค่ะแต่ถ้าพูดถึงเขาเรียกว่าการซาวเสียงนะคะณขณะนี้โพลล่าสุดที่หลายๆสำนักก็ตรงการว่าคะแนนเรตติ้งของผู้ว่านะคะสุขุมพันธ์ท่าน
ครับ ครับ
ยังคงเขาเรียกว่ามีแนวโน้มรักษาแชมป์ด้วยนะคะ
ยังนำอยู่ ครับ
ยังนำมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
ช่วงนี้นะครับ ข่าวก็ดูเหมือนจะมีทั้งร้อนๆและก็หนาวด้วย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะครับในกรุงเทพมหานครวันนี้ถือเป็นวันแรกนะครับที่หลายคนนี่ก็เริ่มไปพูดกันในสังคมออนไลน์นะฮะว่าเริ่มรู้สึกถึงลมหนาวที่พัดผ่านเข้ามา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้บรรยากาศในกทมวันนี้แม้ว่าจะมีแดดร้อนนะครับแต่ก็เริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นแล้วคุณนยา
ใช่ค่ะที่สัมผัสลมหนาวได้มากที่สุดนั่นก็คือทางภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสานทางตอนบนๆหน่อยที่นั่นสัมผัสลมหนาวได้แล้วและปริมาณฝนตอนนี้ก็ลดหลั่นลดน้อยลงไปทุกทีเหลือเพียงแค่10%ของพื้นที่เท่านั้นนะคะอุณหภูมิตอนเช้าๆเนี่ยสัมผัสแล้วก็วัดได้ 1-2 องศาเซลเซียสในภาคเหนือเช่นเดียวกับภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะขณะที่ภาคกลางนะคะในหมอกตอนเช้าเนี่ยก็จะมีเห็นหนาสักหน่อย แล้วก็ปริมาณฝนทั้งภาคตะวันออกภาคกลางนี่ก็จะคล้ายๆกันลดลงเหลือ10%ของพื้นที่แต่ที่มีฝนตกหนักมากหน่อยนั่นก็คือ ทางภาคใต้นะคะร้อยละ70ของพื้นที่นะคะเพราะว่ามีรายงานว่ายังคงจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของ มรสุมที่อาจจะนะคะก่อตัวเป็นพายุหรือไม่อย่างไรนะคะในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกค่ะ
ครับ ครับส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอย่างที่บอก มีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศานะครับเริ่มหนาวแล้ว
ค่ะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคนกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็
รวมทั้งเมืองใหญ่ๆด้วยที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะคะภาคเหนือภาคอีสานเขาเรียกว่าคนพระนครเหมือนกันนะคะ
เมืองใหญ่ๆด้วย
เพราะว่าแต่ว่าอยู่ในจังหวัดต่างๆกลับมาดูภารกิจของท่านผู้ว่ากทมกันบ้างนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ก็เขาเรียกว่าไปเปิดประชุมผู้นำเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีสาธารณรัฐเยอรมนีนะคะโดยท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เองก็ไปพร้อมคณะนะคะไปที่กรุงเบอร์ลินนะคะสาธารณรัฐเยอรมันนะคะก็ไปร่วมประชุมที่นั่นโดยมีทั้งผู้แทนเมืองสมาชิกต่างๆจากภูมิภาคเอเชียและก็ภูมิภาคยุโรปนะคะรวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะโดยท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เองนะคะก็ได้รับเกียรติจากที่ประชุมให้ขึ้นเวทีกล่าวเปิดงานนะคะ
ครับ
ทางผู้ว่ากทมของเราก็บอกว่ากรุงเทพมหานครเองนะคะรู้สึกเป็นเกียรติที่จะเข้าร่วมการประชุมในการร่วมกับเมืองต่างๆในทั้งเอเชียและก็ยุโรปนะคะ แล้วก็ปัจจุบันกทมเองก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการประชุมภาคเอเชียระดับเมืองซึ่งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดวิสัยทัศน์รวมทั้งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเมืองเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาของเมืองด้วยโดยเฉพาะปัญหาที่เจอคล้ายๆกันในแต่ละประเทศนะคะคุณพัชรประพล
ครับ
นั่นก็คือเรื่องการเคลื่อนย้ายคนจากเมืองใหญ่เมืองอื่นๆเข้ามาสู่ในเมืองหลวงนะคะย้ายถิ่นฐานเข้ามาก็เลยทำให้
ครับ
เกิดปัญหาเรื่องของชุมชนเมืองทั้งการจราจรสิ่งแวดล้อม
นี่แหละก็เป็นที่มาของ โครงการต่างๆที่จะเข้าไปบริหารจัดการตรงนี้ระบบการขนส่งเองก็ดีหรือว่าการดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับโดยกรุงเทพมหานครนะครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยจากการโหวตของนิตยสารของอเมริกานะครับ
ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกนะครับติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะครับจริงๆเนี่ย4ปีแต่ว่าเราพลาดแชมป์ไปปีหนึ่งนะฮะเว้นปีหนึ่งจริงๆ4ปีแล้วนะครับที่ได้ตำแหน่งนี้มาเพราะฉะนั้นก็จะมีการพัฒนาเมืองให้ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรก็พูดในที่ประชุมอาเซม
ค่ะ ค่ะ
MGM ด้วยนะครับที่กรุงเบอร์ลินนี่แหละนะ
ค่ะ
แล้วก็ในที่ประชุมนะครับเขาก็ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็หารือระหว่างการพัฒนาเมืองนะครับทั้งทวีปเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับที่เป็นการพูดคุยหลายประเทศเลยนะฮะที่ไปร่วมในครั้งนี้นครปักกิ่งนะฮะของจีนกรุงฮานอยของเวียดนามกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ
กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์นี่ไปกันหมดเลยนะฮะ
ค่ะเขาเรียกว่าทางผู้นำของเมืองใหญ่ต่างๆทางชุมชนเมือง
ครับ
ต่างๆทั่วโลกนะคะก็ไปเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูว่าแต่ละเมืองนั้นมีปัญหาอะไรกันบ้างจะได้นำมาใช้ในการปรับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาแต่ฟังดูแล้วคล้ายๆกันเลยรถติดเหมือนกันนะคะคุณพัชรพลเวลาคนมารวมๆกันเยอะๆเนี่ย นะรถติด
คือรถติดเนี่ยมันเป็นปัญหาของเมืองหลวงทุกเมืองเลยนะเขาก็พยายามที่จะหาวิธีมาแก้ไขกทม.ก็มีวิธีก็พยายามอยู่นะฮะทั้งเรื่องระบบการขนส่งนี่ตอนนี้ขยายเส้นทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
BTS MRT อะไรก็เอามาเชื่อมกันหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งเรื่องแล้วก็รู้สึกจะเป็นโจทย์ใหม่ของประเทศต่างๆเรื่องของภัยพิบัติ
ครับ
น้ำท่วมการบริหารจัดการน้ำ ทุกประเทศต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เลยนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่มีการถกกันพูดถึงกันในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับก็นอกจากภารกิจที่จะไปพูดคุยถึงการพัฒนาเมืองแล้วนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรก็ไปดูเทคนิคการบริหารจัดการน้ำของเยอรมนีด้วยเพราะว่าในที่ประชุมนะครับก็มีการพูดถึงสถานการณ์อุทกภัยในปีที่ผ่านมาของไทยนี่แหละว่ากทมเนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงนะครับแล้วก็ยังไปดูนะครับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีด้วยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามีเทคนิคการจัดการน้ำในแม่น้ำลำคลองให้มีประสิทธิภาพถือว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าแม่น้ำไรเนี่ยเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งทางน้ำที่สำคัญของยุโรปแล้วก็สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีด้วย
ค่ะ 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 ค่ะงั้นก็มีทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเบอร์ลินนะคะคุณเชิดชูรัตนบุตรเองก็ต้อนรับคณะของท่านผู้ว่ากทมแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยเมื่อปี 2554 คือปลายปีที่ผ่านมากรุงเทพเป็นเมืองหนึ่งที่ 70 ปีท่วมหนักที่สุดนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ต้องพูดถึงเรื่องของการจะนำเอาเทคนิค วิธีการบริหารจัดการน้ำอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณประชดาประพลบอกไปว่าเอาเทคนิคของเมืองนอกเขาของทางเยอรมันเขามาดูว่าจะมีวิธีการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำลำคลองนะคะที่ถือว่าประเทศของเยอรมนีเนี่ยนะคะเขามีประสิทธิภาพอย่างยิ่งประเทศหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ดูทั้งในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพน้ำให้มีความสะอาดแล้วก็ทั้งสองฝั่งคลองเองทำยังไงจะให้พัฒนาชุมชนที่อยู่ที่นั่นนะคะอยู่กับสายน้ำอย่างมีคุณภาพด้วยค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปดูที่แนวทางการบริหารจัดการและการป้องกันน้ำนะครับของกทมเองนะครับการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมนะครับที่ติดตามกันมา
ค่ะ
77 กิโลเมตรที่เป็นพื้นที่ของกทมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณริมคลองบางกอกน้อยแล้วก็คลองมหาสวัสดิ์ระยะทาง 77 กิโลเมตรแต่ถ้ารวมของเอกชนด้วยอีก 9 กิโลเมตรเนี่ยก็จะเป็น 86 กิโลเมตรนะครับล่าสุดนะครับคณะกรรมการการระบายน้ำสภากรุงเทพมหานครนะครับก็มีการพูดถึงความคืบหน้าในส่วนนี้นะครับบอกว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ทางสภากทมได้ผลักดันงบประมาณให้สำนักการระบายน้ำไปปรับปรุงประสิทธิภาพประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมไม่ใช่แค่เพียงน้ำท่วมจากปริมาณน้ำเหนือที่เคยไหลเข้ามาท่วมนะครับยังหมายรวมไปถึงน้ำฝนที่ตกมาน้ำทะเลหนุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ฝั่งธนบุรีสำนักการระบายน้ำก็เร่งดำเนินการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมที่ระดับ3เมตร25เซนติเมตรบริเวณริมคลองบางกอกน้อยและคลองมหาสวัสดิ์ทั้งสองฝั่งนะครับรวม86กิโลเมตรอย่างที่บอกเป็นพื้นที่ของเอกชน9กิโลของกทมอีก77กิโล
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเหลืออีกแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะก็จะเร่งให้เสร็จภายในปลายปีนี้
ค่ะ จุดที่เป็นพื้นที่ฟันหลอพื้นที่ที่ยังไม่ได้เป็นการทำแนวป้องกันน้ำแนวคันกั้นน้ำแบบถาวรนะคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าจะเร่งให้เสร็จภายในกำหนดนะคะปลายปีนี้นะคะนี่สำหรับสภากทมเพื่อแก้ปัญหาน้ำเอ่อล้นขึ้นลงด้วยสำหรับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะรวมทั้งก็จะนำทั้งปัญหาอุปสรรคไปเสนอต่อในที่ประชุมสภาของกรรมการชุดใหญ่ด้วยและก็จะเสนอเป็นญัตติร่วมกับสภาสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเพื่อให้สำนักการระบายน้ำเร่งดำเนินการก่อสร้างโครงการป้องกันน้ำท่วมให้แล้วเสร็จตามกำหนดด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนค่ะ
ช่วงเดือนก่อนนะครับศึกกระสอบทรายพูดกันมาเยอะจริงๆแล้วก็จบไปด้วยดีนะด้วยการเจรจาพูดคุยกันแต่ว่าเรื่องของการขุดลอกคูคลองนะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีการซักถามถึงความไม่โปร่งใสนะครับว่าเอ๊ะตกลงกทมเนี่ยเขาไปขุดลอกจริงหรือเปล่าหรือว่าไปขุดลอกแล้วที่มีการประกาศแล้วก็ขึ้นป้ายไว้เนี่ยไปทำไว้ครบทุกจุดแล้วหรือยังนะครับทางคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎรที่มีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินเป็นประธานนะฮะวันนี้ก็มีการพิจารณาถึงงบประมาณนะครับก็เข้าไปตรวจสอบเรื่องของการขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำแล้วก็คลองของกทมนะครับเพราะว่ายังมีหลายฝ่ายเนี่ยสงสัยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี คุณสัญญาชีนิมิตผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำเนี่ยไปชี้แจงด้วยตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มีการชี้แจงก่อนอื่นก็พูดถึงกระสอบทรายนิดนึง
ค่ะ
ว่าพูดย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่ไปพบที่ถนนศรีนครินทร์หน้าร้านผาแดงเนี่ยอันนี้ก็เป็นเทคนิคอะไรตรงนี้ก็คงจะได้ติดตามไปแล้วแต่ว่า
ระบบปิดล้อมย่อย
เป็นระบบปิดล้อมย่อย
ตรงกันกับทางกทม.แล้วก็นักวิชาการเขาก็พูดอย่างนี้นะคะ
วันนี้ก็มีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อความชัดเจน และก็มีการพูดถึงประเด็นสำคัญก็คืองบประมาณดำเนินการในส่วนของการลอกท่อที่กทม.ทำกับกรมราชทัณฑ์โดยตรงคุณสัญญาเนี่ยบอกว่ากทม.มีการทำสัญญากับกรมราชทัณฑ์ในการลอกท่อในถนนเส้นหลักทั้งหมด 123 เส้นทางงบประมาณ 50 ล้านบาทนะครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้แจ้งว่าสามารถทำได้ 115 เส้นทางจาก 123 เส้นทาง
ค่ะ
ดังนั้นกทม.ก็เลยนำงบประมาณในส่วนที่เหลือเนี่ยไปให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นผู้ดำเนินการอีก 8 เส้นทางส่วนในตอกซอกซอยต่างๆก็เป็นอำนาจของผู้อำนวยการเขตที่จะไปว่าจ้างกับกรมราชทัณฑ์ด้วยงบประมาณของสำนักงานเขตเองนะครับกทม.ก็มีเพียงแต่การตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบการรับงานและก็ควบคุมในการลงพื้นที่แต่ละเขตโดยมีทั้งสกและสขร่วมสังเกตการในระหว่างการขุดลอกคูคลองนะครับโดยมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่ารายละเอียดของงานที่ว่าจ้างไปนั้นมีความครบถ้วนตามระเบียบแล้วนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ผอ.สัญญานะคะคุณประชรประพลก็ยังบอกว่าในส่วนของอุโมงค์ระบายน้ำนั้นยืนยันประสิทธิภาพในการทำงานยังใช้ได้ดีอยู่ทั้งขนาดใหญ่3แห่งนะของกรุงเทพที่มีอุโมงค์ระบายน้ำอยู่แล้วก็ขนาดเล็ก4แห่งเพราะว่าหากไม่มีอุโมงค์ระบายน้ำเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปี54ก็คงจะเสียหายมากกว่านี้แล้วก็ยอมรับนะคะสำหรับปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้เรื่องการระบายน้ำนั่นก็คือคูคลองต่างๆระบายน้ำไม่เต็มที่เนื่องจากมีอุปสรรคทั้งชุมชนที่รุกล้ำพื้นที่และก็เรื่องของขยะมูลฝอยด้วย ส่วนมีรายงานในที่ประชุมด้วยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ยังเปลี่ยนแปลงข้อแลกเปลี่ยนนะคะข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาการลอกท่อที่มักมีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้รับการว่าจ้างโดยส่วนใหญ่คณะกรรมาธิการเองก็บอกว่า มีความเห็นว่าการตรวจสอบการรับงานของกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแน่นอนและก็กังวลนะคะว่ากลัวว่ากรมราชทัณฑ์เองนะคะจะทำดำเนินการเนี่ยไม่ทันเพราะว่ามีภาระงานเป็นจำนวนมากด้วยนะคะแล้วก็ท่านนี้ถ้าเราเห็นตั้งแต่เรื่องของศึกกระสอบทรายคุณพัชรประพลคะ
ครับ
จนกระทั่งการมาสอบถามในคณะกรรมาธิการชุดนี้ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์สสพรรคเพื่อไทยก็เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้วันนี้มาสอบถามท่านผอ.สัญญาด้วยตนเองแต่ท่านผอ.สัญญาก็ตอบชัดเจนด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับก็ว่าไปตามหลักการนะฮะอย่างที่ติดตามมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำนะครับแม้ว่าตอนนี้คงจะไม่ได้ยินแล้วแหละว่าน้ำเหนือมาหรือเปล่ามาปริมาณขนาดไหนหรือว่าปริมาณน้ำเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับแต่ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าเริ่มหนาวแล้วนะครับสภาพอากาศเย็นลงน้ำก็แห้งลงด้วยนะครับตอนนี้กรมชลประทานนะครับก็เปิดเผยข้อมูลนะฮะสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะครับก็เน้นกักเก็บในคลองธรรมชาติแล้วก็พยายามที่จะสำรองให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะไปส่งผลกระทบกับพืชผลทางการเกษตรในช่วงฤดูแล้งแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเองไหลผ่านกทมตรงๆเลยนะฮะก็มีการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พูดถึงภาพรวมก่อนว่าปริมาณน้ำรวมกันตอนนี้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งประเทศนะครับ 52,312 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 75 ของความจุอ่างขนาดใหญ่ทั้งหมดรวมกันเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนนี้เนี่ยปริมาณฝนก็ลดลงแล้วทำให้น้ำท่าตามธรรมชาติมีแนวโน้มลดลงตามไปด้วยนะครับประกอบกับในขณะนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูแล้งซึ่งจะเริ่มวันที่
ค่ะ
1 พฤศจิกายนนี้คาดการว่าเกษตรกรที่จะทำการปลูกพืชนะฮะโดยเฉพาะข้าวนาปรังต้องปรับการรับมือนะครับในสถานการณ์โดยตอนนี้เนี่ยกรมชลก็จะเน้นการกักเก็บน้ำแหล่งน้ำตามธรรมชาติอันนี้ก็จะส่งผลมาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าต้องดูตั้งแต่ตอนบนรอยต่อตั้งแต่อยุธยาปทุมธานีมาถึงกทม
ค่ะพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะคุณประชาพลแล้วก็ดูด้วยว่าการกักเก็บน้ำไว้นะต้องใช้ประโยชน์จากปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติที่มีอยู่
ครับ
ต้องดูด้วยเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมขังหากมีฝนตกหนักในพื้นที่ด้วยนะคะ
ไปดูท่านนี้ดีกว่านะครับคนนี้นี่ก็ถือว่า
ค่ะ
เรื่องกระสอบทรายที่เคยพูดกันเนี่ยนะฮะอาจารย์ปราโมทไม้กัดก็เคยออกมาบอกว่าเชื่อว่าอันนี้แหละเป็นระบบนะของการปิดล้อมพื้นที่ที่หลายเมืองเขาก็ทำกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ออกมาพูดนะฮะถึงการบริหารจัดการน้ำเช่นเดียวกันนะครับคุณปราโมทไม้กัดก็เป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยน.คนหนึ่งนะฮะแล้วก็เคยเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานก็บอกว่าปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าภัยแล้งมันจะมาเร็วกว่าทุกปีนะเพราะว่าดูตั้งแต่ทางโซนอีสานเองเนี่ยก็แล้งหลายที่น้ำโขงก็ลดเหมือนกันเจ้าพระยาก็ลดอย่างที่กรมชลบอกเมื่อกี้นะฮะตอนนี้ปรากฏการณ์เอนิโยชัดเจนตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากให้มีการพร่องน้ำไว้ตั้งแต่ตอนแรกแต่ดูเหมือนตอนนี้ก็เรื่องการจัดการน้ำจะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของภัยแล้งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทางอาจารย์ปราโมทเองก็เลยกังวลนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราตั้งเป้าคาดการณ์กลัวว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าปีนี้นะคะกลายเป็นว่าคาดการณ์จริงๆเป็นเรื่องดีพายุก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยเลย
ครับ ครับ
ก็เลยฝนตกน้อยนะคะทำให้เราพร่องน้ำก่อนอันนี้โอ้โหเราพร่องไปเยอะเลยนะคะทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องของเขื่อนนะคะที่อาจจะแห้งแล้วก็ส่งผลให้วิกฤตภัยแล้งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ
นะฮะก็เป็นการออกมาพูดถึงการบริหารจัดการเดี๋ยวก็ต้องดูอีกนะฮะคุณนยาว่า
ค่ะ
เรื่องของภัยแล้งเนี่ยจริงๆปีนี้ก็ถือว่ามาเร็วแล้วก็หลายพื้นที่ด้วย
ค่ะ
ก็ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทางกทมเขาเองจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการประชุมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
จะมีเรียกว่าเป็น บทหลักกฎหมายที่ออกมานะคะทางสภากรุงเทพมหานครเองก็มีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อพิจารณาข้อบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากน้ำท่วมใหญ่อุทกภัยใหญ่ปีที่แล้วนะคะทำให้ทางประธานสภากรุงเทพมหานครนายพิพัฒน์
ครับ
ลาภปรารถนาและซึ่งเป็นประธานในการประชุมสมัยประชุมสามัญที่สมัยที่ 4 โดยมีคุณหมอนะคะมารินีสุขเวชวรกิจรองผู้ว่ากทมนะคะรวมทั้งท่านปลัดนินนาถชริตานนท์ปลัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ผู้บริหารและก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุมด้วย มีการประชุมถึงร่างการเสนอข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นการเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอนาคตด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะฮะที่จะไปเตรียมพร้อมสำหรับการช่วยเหลือถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างปีที่ผ่านมาขึ้นอีกนะก็คงจะน้อยลงเพราะว่าเรามีแผนการบริหารจัดการมาตั้งแต่ทั้งส่วนของพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำอย่างกทมเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันที่ 25 ตุลาคมนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ตุลาคมนะครับคุณผู้ชมเองที่เล่น สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็
ค่ะ
สามารถที่จะส่งคลิปเข้ามาได้นะครับตอนนี้กทมนะครับโดย การสำนักการแพทย์กทมนะครับเขาก็ไปร่วมกับรัฐสภาสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.สมาคมภัตตาคารอาหารไทยแล้วก็เครือข่ายคนไทยไร้พุงนะครับ
ค่ะ
ก็จัดกิจกรรมดีๆนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ร้านอาหารรัฐสภาต้นแบบสร้างเสริมสุขภาพนะครับก็จะไปรณรงค์ส่งเสริมให้ความรู้ด้านโภชนาการกับ ผู้บริโภคนะครับให้ถูกหลักอนามัยก็จะเริ่มกระตุ้นเตือนแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากรในรัฐสภาก่อนนะให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลตัวเองแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับโดยยึดหลัก3อก็คืออาหารออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ด้วยอันนี้มันต้องควบคู่กันไปนะครับแล้วก็
ค่ะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขาดไปแล้วก็เดี๋ยวพุงจะเริ่มมานะฮะกินเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะก็กิจกรรมที่บอกฮะส่งคลิปวิดีโอเข้ามาหัวข้อก็คือชวนคนไทยไร้โรคอ้วนนะครับความยาวไม่เกิน5นาทีใครที่สนใจเนี่ยไปดาวน์โหลดใบสมัครและก็กติกานะครับที่เว็บไซต์ของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์เนี่ยฮะให้ ส่งเข้าไปประกวดนะฮะเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ใช่ค่ะที่อยู่ก็ ปรากฏบนหน้าจอนี้แหละนะคะ สามารถที่จะส่งผลงานเข้าประกวดได้ตามเว็บไซต์นี้
ไลท์พุง
ค่ะไร้พุงตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่
ครับ
25 ตุลาคมนะคะเดี๋ยวไปดูหลักเกณฑ์กติกาแล้วก็เงื่อนไขในการส่งผลงานเข้าประกวดได้ในตรงนี้เลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะใครมีกลเม็ดเคล็ดลับยังไงจะ ไร้ทำให้ไร้โรคอ้วนไร้พุงก็ส่งเข้าไปได้ค่ะ
ฮะ เราปิดท้ายเบรกนี้กันนะฮะคุณนยาเอาเรื่องเด็กแว้นดีกว่านะฮะเพราะว่าวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะช่วง3วันนี้แหละนะครับที่ก็จะมีกลุ่มเด็กแว้นแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกมาแว้นกันบนถนน
มาตามนัด ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาทุกครั้งแล้วก็การเป็นที่กังวลของคนในพื้นที่ว่า
เขาเรียกมาตามนัด
ทำยังไงจะทุเลาเบาบางจะหมดไปค่ะ
ครับก็นี่นะฮะเมื่อวานนี้เขาก็มีการเปิดตัวเครื่องปราบเด็กแว้น
ค่ะ
หรือว่าซิ่งสั่งลานะฮะเดี๋ยวเราลองติดตามจากรายงานดูครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการประชุมร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาการแข่งขันรถจักรยานยนต์บนเส้นทางสาธารณะซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากโดยกำหนดขีดเส้นตายภายใน1 เดือนให้ทุกพื้นที่ดำเนินมาตรการการกวาดล้างเด็กแว้นครั้งใหญ่เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมหนึ่งในวิธีการที่อาจนำมาใช้นั้นคือการใช้ชุดดักรถจักรยานยนต์กวนเมืองซิ่งสั่งลาเป็นของบริษัทเอกชนราคาเครื่องละ 13,500 บาทเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์แบบพกพาได้มีแขนกลซึ่งมีใบมีดแบบฟันปลาฉลามติดอยู่สามารถยืดออกไปได้ไกลสุด 4 เมตร 50 เซนติเมตรวิธีการใช้งานวางอุปกรณ์ดังกล่าวไว้บนพื้นดันแขนออกเป็นกับดักน้ำเหล็กจะทิ่มเข้าไปในยางทำให้เกิดรอยรั่วลมจะค่อยๆออกจากยางและจะขับต่อไปได้เพียงแค่ 30-50 เมตรเท่านั้นตำรวจก็จะสามารถสกัดจับนักซิ่งได้จากการทดสอบจำลองสถานการณ์จริงเมื่อจักรยานยนต์ซิ่งขับผ่านเหยียบเครื่องดักดังกล่าวแล้วปรากฏว่ายางแบนทั้งสองล้อแต่ไม่ทำให้รถล้มปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้ใช้งานหลังจากนี้จะมีการจัดซื้อเพื่อนำมาใช้ช่วยในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นั้นทางพลตำรวจเอกอดุลกล่าวว่าต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเสียก่อนว่าจะซื้ออุปกรณ์นี้ไปใช้งานหรือไม่ต้องดูรอบด้านทั้งความต้องการการใช้งานของผู้ปฏิบัติและด้านกฎหมาย
เดี๋ยวต้องไปพิจารณานะครับพิจารณาก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็มาเกี่ยวข้องยุทธวิธีด้วยนะครับก็ต้องไปพิจารณารอบคอบไปหนึ่งนะครับแต่ก็มอบให้ทางฝ่ายทั้งแผนกับทางด้านส่วนกำลังเข้าไปพิจารณาต้องเต็มที่นะเพราะว่า ชาวบ้านเดือดร้อนเยอะนะครับ ก็มีหลายมาตรการครับตั้งแต่การที่ให้ ทางฝ่ายพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วยนะครับ การแจ้งเตือนการดำเนินการต่อร้านประกอบต่างๆรถแข่งนะครับ แล้วก็ให้ทั้งให้ข้อกฎหมายว่าเป็นความผิดครับอันนี้ก็เอาจริงครับ
ด้านพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พูดถึงเส้นทางที่มีการแข่งรถในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แก่ถนนเพชรบุรีขาเข้าช่วงตั้งแต่แยกประตูน้ำถึงอุรุพงศ์ขาออกช่วงแยกชิดลมเพชรถึงอโศกเพชรถนนราชวิถีตั้งแต่แยกดินแดงถึงแยกตึกชัยทั้งขาเข้าและขาออกถนนพระราม 4ช่วงแยกกล้วยน้ำไทยคลองเตยทั้งขาเข้าและขาออกถนนวิภาวดีรังสิตหน้าสนามบินดอนเมืองใต้ด่วนดินแดงตลอดเส้นทางถนนประดิษฐ์มนูธรรมตลอดทั้งเส้นช่วงเวลาในการแข่งขันส่วนใหญ่จะเริ่มแข่งกันหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปโดยจะเน้นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นอกจากนี้พลตำรวจตรีปิยะกล่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้แก้ไขปัญหาเด็กแว้นแบ่งปัญหาเป็น3ส่วนคือการป้องกันการปราบปรามและการประเมินผล
จากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองท่านมองเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็ทั้งหมายเลข 191 1197 1599 พี่น้องประชาชนในแต่ละค่ำคืนเนี่ยโทรมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเมืองใหญ่ๆท่านบอกว่าตรงนี้เป็นเหมือนการท้าทายอำนาจรัฐ นะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทางกลับดึกดื่น1 เดือนที่ว่าท่านหมายความว่าในเมื่อนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะให้แต่ละสน.ทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ละรอยต่อระหว่างโรงพักรอยต่อระหว่างจังหวัด รอยต่อระหว่างภาคเนี่ยยังเกิดอุปสรรค ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติเลยจะนั่งหัวโต๊ะเรื่องนี้เองท่านก็เลยเอามาตรการต่างๆที่แต่ละหน่วยมีอยู่เนี่ยมาบูรณาการกันสรุปแล้วก็คือได้3ลักษณะ ลักษณะแรกคือการป้องกันก่อน การป้องกันก่อนมีทั้งกรณีของการประชาสัมพันธ์เตือน ส่วนการปราบปรามคือเริ่มดำเนินการครับเท่าที่ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติดูมาเนี่ยแต่เดิมนั้น อาจจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายจราจรหรือฝ่ายป้องกันปราบปรามเท่านั้นท่านบอกว่าไม่ได้ ต้องเป็นการบูรณาการทุกส่วนและข้อสำคัญในระดับจังหวัด ต้องจะไม่ปล่อยให้ลงหัวหน้าโรงพักดูแล้วครับจะให้หัวหน้ารองผู้การหัวหน้าจังหวัดดูระดับกองบัญชาการจะต้องให้รองผู้บัญชาการเป็นผู้ดูเพราะจะได้ส่วนที่กำลังจากหลายส่วนด้วยนะครับท่านต้องหวังผล 100% ครับ คือหวังผลคือท่านเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับเมื่อได้มีการบูรณาการกำลังแล้วดำเนินการแล้วเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สามารถน่าจะทำได้เพียงแต่กระบวนการนั้นตำรวจไม่ได้เป็นหน่วยเดียวนะครับที่แก้ปัญหาตรงนี้ ผู้ปกครองผู้แทนชุมชนต่างๆรู้ครับว่าลูกตัวเองจะออกไปไหนผมว่าเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองหรือต่างๆควรจะดูแลอยู่แล้วนะครับในชุมชนต่างๆรู้อยู่แล้วว่าใครแต่งรถซิ่งต่างๆต้องช่วยกัน
ประชาชนยังสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหาเด็กแว้นได้โดยหากพบกลุ่มแก๊งซิ่งป่วนกวนเมืองสามารถแจ้งเบาะแสการแข่งรถมาได้ที่หมายเลข 191 1197 และหมายเลขใหม่ 1599 รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ ทันชนกศรีธเนศชัย ทีมข่าวระวังภัย รายงานค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ